สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอัปเดตกิจกรรม ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับมาดูที่ตัวพุ ไอคอนพุแล้วก็มาที่ Competition เป็นกิจกรรมลงทุนในเมืองนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง วันที่ 13 กรกฎาคมวันอาทิตย์ตอน 4 ทุ่ม ช่วงเวลาระยะเวลา 2 สัปดาห์นะครับ ก็ลงทุนในเมืองก็ไปที่สำนักงานเมืองแล้วก็ อัดกันเข้าไปเงินลงทุนเข้าไป ก็สะสม การลงทุนไปไต่อันดับไปเรื่อยๆ จำนวนสูงสุดของการลงทุนก็คือ 800 ล้านนะครับ ต้องหาตังค์อย่างน้อย 800 ล้านอัดเข้าไป <laughs> เสร็จแล้วเขาก็มาแข่งขันกันนะครับเป็นแรงกิ้ง อันดับหนึ่งนี่คนญี่ปุ่นอยู่นะเนี่ย เอาไล่ลงมาแต่มาดู ก็จะมีของบอก ก็คืออันดับหนึ่งไปได้ 1,000 เพชรน้ำเงิน แล้วก็นี่ เขาเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ Competition Token Season 1 เอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ อันดับหนึ่งได้ 1,000 โทเค็น แล้วก็ได้เหรียญทองด้วยเหรียญทองของเขา ก็ไล่ลงมานะครับ อันดับ2ได้700 เพชรน้ำเงิน แล้วก็700โทเค็นได้เหรียญ เงิน อันดับ3ได้500เพชรน้ำเงินได้โทเค็น500แล้วก็ได้เหรียญทองแดง ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ สนใจตรงนี้นะ อันดับ top 10 ก็จะได้400โทเค็น นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อันดับ top 25 ได้300อันดับ top 50 จะได้250ถ้าเราทำไม่ถึงก็ได้ประมาณ200นะครับ เราไม่สามารถ ผมประเมินดูแล้วเนี่ย เขาขาใหญ่กันทั้งนั้นนะครับ50คนในเซิร์ฟเขาขาใหญ่กันก็แต่ถ้าเราทำได้เราก็ลุยเลยนะครับ อย่างต่ำก็ได้250 <laughs> แต่ทำถึงนะ ไม่สู้กันไปถึงระดับหนึ่งก็ สุดยอดเลย หรือถ้าเราได้ ต่ำกว่าระดับ50ลงมาก็200โทเค็น เป้าหมายนะ อย่างน้อยได้200โทเค็นเอาไว้เนี่ยต่ำสุดก็ได้20เท่าไหร่นะ25โทเค็น เอาไปแลกของ ของรางวัลที่เราได้สูงสุดในการ ทำถึงเป้าหมาย800 ล้านก็จะเป็น อุปกรณ์ต่อเรือเกรด20ที่ เราต้องไปเปย์นะครับเขาไม่มีให้ จากที่เรากิจกรรมรายวันได้แค่ อุปกรณ์ต่อเรือระดับ19อยู่นะครับ ตอนนี้ อย่างนั้น ก็พยายามกันนะครับถ้าอยากได้เรือระดับ20ก็ต้องมาเอาจากตรงนี้ ไม่งั้นเราต้องไปเปย์ซึ่งผมเคยทำคลิป flash sale ก็ราคาแพงเวอร์นะ แพงเวอร์เกิน ก็ต้องมาเอาจากกิจกรรมนี้นะครับเอาละมา Competition Shop ก็ จาก Competition Token ที่เราสะสมกันเมื่อตะกี้ก็จะมาแลกของรางวัลตามนี้เลยนะครับ เยอะแยะเลยเนี่ย โอ้ต้องวางแผนกันดีๆนะครับ อย่าใจร้อนไปแลกของ อย่างอื่นก่อนนะผมมองดูมันก็ควรจะแลกพวกอุปกรณ์เรือ ระดับ Superior นะ นี่ระดับ Superior เลยเนี่ย แล้วก็สำคัญ Superior นี่ก็600เลยนะเนี่ย สำคัญก็คือนี่ voucher แต่เราคงโอกาสทำได้ยากนะครับ voucher นี้ 1,000 นะ ได้อะไรเอ่ย มาร์ติเนสเป็น บอสตัวร้าย ในเรื่องของชูเอา แล้วก็คาเทลีนาด้วยนะครับ มาร์ติเนส น่าจะเป็น mage ระดับ Superior เกมยังไม่เปิดออกมาทีนะครับให้เรา วางแผนว่าจะให้ คน จะได้ voucher ตัวนี้ 1,000 อยู่น่าจะยาก เราได้ก็คงระดับถ้า200สะสมไป3เดือนใช้ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึง วันที่29กันยายนนะครับ3เดือนก็แต่ละเดือนแต่ละเดือนก็จะมีกิจกรรมน่าจะ เดือนละครั้งนะครับ ก็คำนวณดูแล้วก็ถ้าเราทำได้แต้ม200ก็2คูณ3ก็600คงจะแลกได้ ชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์ระดับ Superior ต่อเรือ อุปกรณ์ใส่กับเรือนะครับ โอเค ถ้าไม่งั้นก็ถ้าได้น้อยๆก็ต้องมาแลกของระดับล่างๆนี้นะครับ แต่แนะนำพยายามทำให้ได้ ranking ให้ได้เหรียญโทเค็น200นะ200ก็สะสมไป3เดือนได้600โอ้เกม เนาะเกม เหมียวเกมเหมียว จริงๆ สิ่งที่เขาควรทำอย่างเร่งด่วนก็เรื่องของระบบให้มันเล่นได้ดี ไม่ติดขัดไม่หลุด ไม่ค้าง เล่นได้ลื่นไหล แล้วก็มีเนื้อหากิจกรรมที่ดึงดูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ ถ้าอยากจะให้เปย์มันก็ลดราคาลงหน่อย <laughs> แพงเวอร์ ครับท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับ กิจกรรมสะสม เราอาจจะไม่ได้ไปอันดับหนึ่งหรอก ใครจะไปถึงอันดับหนึ่งได้ ก็แย่งกันมากมาย แล้วก็สะสมเท่าที่สะสมได้ นี่เขาเล่นกันไปเท่าไหร่เนี่ย 9,000 ล้านแล้วเนี่ย <laughs> อันดับหนึ่ง 9,000 ล้านแล้วเนี่ยวันแรกๆนะครับเนี่ย เป็นคนญี่ปุ่นก็ เขาสังกัดญี่ปุ่นนะ ลงทุนไป 9,000 ล้านแล้ว โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจ เกี่ยวกับเกมเหมียว Uncharted Waters Origin ในโอกาสต่อไปผมก็จะมาแนะนำนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ